สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่หลวงพระบางสปป.ลาวนะครับ วันนี้จะมาถ่ายให้ดูว่าถนนหนทางที่หลวงพระบางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าหลายคนคงจะเห็นกันอยู่ในทาง Facebook หรือว่าช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ที่ว่าเส้นทางเป็นอย่างโน้นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่ถนนใกล้ๆกับนี่ครับสนามบินนะครับ สนามบินของหลวงพระบางเนี่ยครับ สนามบินหลวงพระบางนะครับ อ่าตรงจุดนี้ก็เส้นทางจะเป็นเส้นทางคอนกรีตนะครับ เป็นเส้นทางนี่เลยแหละนะ จุดนี้นะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเส้นทางคอนกรีตทั้งนั้นนะ นี่ครับ จุดที่ต่างนี่ครับ เมื่ออ่าจุดเส้นของอ่าสนามบินนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นเส้นทางยางมะตอยนะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นเส้นทางยางมะตอย ก็หากว่าอ่าเทียบเป็นแบบว่าเส้นตัวเมืองหรือไม่ก็ตัวนี้ก็เป็นค่อนข้างจะอ่าเป็นชานเมืองนิดหน่อยนะ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากเท่าไหร่นี่นะครับ ก็เส้นทางก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าหลักๆเลยก็จะเป็นอ่ายางมะตอยนะครับ เมื่อกี้ก็ใกล้ๆกับสนามบินก็จะเป็นอ่าเส้นทางคอนกรีตนะครับ ตัวนี้ ก็คือตอนนี้เราขับรถออกจากตัวเมืองนะครับ ออกมาทางภาคเหนือนะครับ เลยสนามบินมานะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ แต่ว่าเส้นทางนี่บอกได้เลยว่าอ่าไม่ถึงห้านาทีอ่ะ ไม่ถึง สองสามนาทีไม่เปลี่ยนนะ เมื่อกี้คืออ่าที่เห็นนะ ก็ขับรถมาดีๆก็เป็นอ่าจากคอนกรีตเนาะมาเป็นยางมะตอย แล้วจุดนี้นะครับที่ว่าจุดโหดนะ เขตนี้เป็นเขตที่ว่าหมู่บ้านจัดสรรนะครับ จัดสรรที่ดินใหม่ให้กับพ่อแม่ประชาชนนะครับ ที่ถูกโครงการที่ขยายสนามบินนะ ทางรัฐเขาก็จะมาแบ่งปันโซนนี้ให้นะครับนี่ครับ ถือว่าคล้ายๆเป็นเมืองใหม่เลยก็ว่าได้ครับนี่ครับ หากตรงไปก็จะเป็นเส้นทางสิบสามเหนือนะ แต่จุดนี้นี่ครับเป็นจุดที่โหดนะนี่หมดแล้วนะครับยางมะตอยนี่ครับ เป็นถนนดินแดงเลย แบบว่าโอ้โห วิ่งเร็วไม่ได้นะ นี่ครับ ขนาดถือกล้องแบบว่าพยายามให้ มันไม่สั่นที่สุดนะ ตัวนี้ นี่ครับ ให้ภาพบรรยายไปเลยตัวนี้ นี่ ก็คือเส้นทางเส้นนี้ มันก็จะไป อ่าบรรจบกับเส้นทาง สิบสาม เหนือนะครับ แล้วก็ไปออก อ่ามหาวิทยาลัยนะครับ ของ อ่าหลวงพระบางหรือว่าวิทยมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยของสปป.ลาวเลยนะครับ แต่ว่าถนนนี่นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ครับ แต่ว่าใน อ่า สองข้างทางนะครับที่ อ่า เขาตั้งบ้านเรือนอยู่เนี่ย เป็นบ้านเรือนที่หลังใหญ่นะ นี่ตอนนี้ก็มีโรงเรียน โรงเรียนเด็กด้วยนะครับ อนุบาลเด็กต่างๆนี่ แต่ว่าเส้นทางนี่ครับ ไม่ ไม่ไหวเลยนี่บ้านแต่ละหลัง มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะ อืม แต่ว่าถนนนี่ดิ มันไม่อำนวยเลยเนาะ นี่ อ่าถือว่าเขตนี้เป็นเขตที่ว่า อ่าเป็นการก่อสร้างใหม่นะครับแต่ว่าก็หลายปีมาแล้วนะครับ เขตนี้นะ เกือบ เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็สิบกว่าปีได้นะ ที่เริ่ม ทำบ้านจัดสรรที่ดินจัดสรรจุดนี้นะครับ อืม ก็มี พ่อแม่ประชาชนต่างๆนะ ที่เข้ามาตั้ง บ้านเรือนรกรากอยู่ที่นี่นะครับ ปล่อยให้ภาพเดินไปก่อนนะครับ ดูจากบรรยากาศนะครับ นี่ นี่ดูจากต้นไม้นะครับโอ้ยเหลืองอลามเลยไม่ใช่เขียวอลามนะเป็นเหลืองอลาม เหลืองจากฝุ่นนะครับนี่ครับ ต้องอ่าหน้าบ้านใครก็ต้องได้รดน้ำเนาะ ได้รดน้ำทางนั้นนะ นี่ครับ ฝุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะนี่ครับ ดูจากต้นไม้เนี่ย ใครที่ได้ปลูกต้นไม้ ไว้หน้าบ้านก็ อาจจะบรรเทาไปนิดหน่อยนะ เพราะว่าสามารถ ป้องกันฝุ่นได้นิดหน่อยนะครับนี่ครับโอ้โหจุดนี้หนักมากนะ บอกได้เลยว่าเด็กร้องเลยจุดนี้ นี่ เราดูจากกล้องเหมือนหลุมไม่ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอาที่จริงเนี่ยโอ้โห แบบว่า โยกโคกโคลนเลย ถ้าใครนี่ อ่า กำลังจะคลอดลูกเนาะ ออกเลยนะครับออกกลางทางเลย ออกคารถเลยแหละนี่ครับถนน อืม สุดโต่งครับที่
นั่งไว้เลยไหมนั่งไว้เลย
รอบนี้นี่ นี่
ไปตีหนทางเนาะหนทางบ่ดีเนาะตัวนู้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  ตีตัวนู้เหรอ ตีตัวนู้เหรอ ค่อยอีกแล้วลูก
และตอนนี้ผมก็กำลัง ขี่ลัดเลาะขึ้นไปนะครับ ไปหาเส้นทางหลักนะครับก็คือเส้นทางสิบสามเหนือนะครับ นี่ครับโอ้ด้านหน้า มีบวกอีกแล้ว บวกโคนอีกแล้วนะครับ ลึกนะไม่ใช่ไม่ลึกนะครับนี่ ลงแต่ละทีนี่ โยกกันไปทั้งแถวเลย คือเส้นทางเนี้ย มันไม่ไกลจาก ตัวเมืองสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะว่า ถนนแห่งนี้ยังมีอยู่นะครับในตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะ นี่ครับด้านหน้าก็เป็นเส้นทาง สิบสามเหนือนะครับ สามเหนือเส้นทางแห่งชาตินั่นแหละ นี่ครับก็เพิ่งทำนี่ก็ ทำ เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งทำเสร็จไม่ถึงเดือนอ่ะนี่ครับ รถเยอะนะ ทางด้านบนนี่ก็ เนี่ย มีแต่พวกสิบสองล้ออ่ะ รถลาก รถพ่วงต่างๆนะ เอาแต่ละทีนี่ถนนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย นี่พอเรามาขับอยู่เส้นบนนะครับก็ถนนลาดยาง ก็จะมีรถ เยอะนะครับเป็นพิเศษนะครับ โอเคครับ สรุปแล้วก็คือว่า เส้นทางอยู่ที่หลวงพระบางนี่ส่วนมากก็จะเป็น จุดไหนที่สำคัญนะครับ เขาก็จะทำก่อนนะ แล้วก็จุดไหนที่ยังไม่รีบเขาก็จะปล่อยไปตามนั้นแหละนะครับ ก็หลายคนที่มาเที่ยวก็ ระมัดระวังนะครับในการเดินทางโดยเฉพาะ ท่านใดที่ได้เช่ารถยานพาหนะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนาะที่ขับด้วยตัวเองก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ขอฝากกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากดูแล้วก็ชอบใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ